เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักสโตนเฮนจ์นะคะว่าเป็น เขาเรียกอะไรสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะประเทศไทยเรานี่มหัศจรรย์กว่าค่ะที่ราชธานีอโศกนะคะ นอกจากเป็นเมืองแห่งเรือแล้วนะคะหินนะคะหินเราเยอะมากนะ จะสังเกตได้นะคะตลอด ในหมู่บ้านนี่จะมีหินไม่เล็กนะคะแต่ละก้อนนี่โอ้โหคุณเห็นไหมคะ ไม่ธรรมดานะคะอยู่รายรอบโดยทั่วไปฝั่งนี้เราก็จะเห็นแล้วค่ะนี่ แต่ละก้อนขนมานี่ไม่ใช่น้ำหนักธรรมดานะคะเห็นไหมคะ เรายิ่งกว่าสโตนเฮนจ์ค่ะ ทุกจุดนะคะจะเห็นหินแต่ละก้อนนี่ ยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ ไม่ธรรมดาทั้งสิ้นนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนของหินนะคะพระครูสมณโพธิลักษณ์นะคะท่านตั้งใจที่จะ ไม่บุกรุกป่านะตรงนี้ที่เดิมเนี่ยนะเป็นท้องทุ่งท้องนานะแล้วท่านก็มาบุกเบิกนะคะสร้างป่าธรรมชาติขึ้นที่นี่นะคะจัดแต่งด้วยหินก้อนใหญ่นี่ส่วนใหญ่มาจากลุ่มแม่น้ำโขงแล้วก็อุบลราชธานีนี่เองนะคะ ขนมานะคะเห็นไหมคะนี่ก็เป็นอีก ส่วนหนึ่งนะคะนี่หินทางด้านนี้อีก ของเรานี่ยิ่งกว่าสโตนเฮนจ์นะคะเห็นไหมคะเราเป็นสโตนหิน <laughs> เป็นการสร้างโดยน้ำมือมนุษย์ทั้งสิ้นนะคะจากทุ่งนาโล่งๆนะคะไม่มีอะไรเลยแห้งแล้งก็ถูกจัดสร้างให้เป็น นี่เลยค่ะนี่เห็นหินไหมคะ นี่ งดงามตระการตานะคะไม่ได้ลุกป่านะคะแต่เรา สร้างธรรมชาติขึ้นมาจากท้องไร่ท้องนานะคะที่แห้งแล้งของ อุบลราชธานีนะคะให้มีธรรมชาติที่งดงามนะคะสามารถทำให้ผู้คนเนี่ยนะคะเข้ามาเล่นน้ำ อย่างกับสวนน้ำในกรุงเทพมหานครหรือในจังหวัดใหญ่ๆในประเทศไทยนะคะนี่สร้างจากน้ำมือมนุษย์นะคะแล้วก็ เปิดให้เข้าชมฟรีเล่นน้ำฟรีขายอาหารมังสวิรัติก็ถูกแล้วก็ไม่มีการ เขาเรียกอะไรนะเปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้นนะคะค่าไฟคุณไม่ต้องคิดเลยนะคะว่าเดือนหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราต้องจ่ายค่าไฟเป็นค่าผลักดันน้ำที่จะเข้ามาสู่บุ่งนะคะเขาเรียกบุ่งต่างๆในที่นี้เนี่ยมากมายขนาดไหนนะคะนี่เป็นความเมตตาของ พระครูนะคะสมณโพธิลักษณ์นะคะที่ต้องการให้คน ทั่วไปนะคะได้สัมผัสกับธรรมชาตินะคะอันนี้สร้างขึ้นนะคะเราไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆก็มีพวกนี้นะหินทุกก้อนนะคะไปขนมานะคะนี่นะคะก็เป็นธรรมชาติในราชธานีอโศกที่ ไม่น่าเชื่อนะคะว่า เราจะสามารถสร้างธรรมชาติ ขึ้นมากลางท้องไร่ท้องนาให้เป็นแบบนี้ได้นะคะ วัดบางแห่งนะคะอาจจะลุกเข้าไปในที่อุทยานตัดไม้ หรือเข้าไปใช้พื้นที่อะไรก็แล้วแต่แต่ที่นี่นะคะเป็นทุ่งนานะคะพ่อครูสร้าง สวนธรรมชาตินะคะสวนหินนะคะ ให้ประชาชนให้เด็กๆนะคะได้เข้ามาพักผ่อนนะคะโดย ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะเราจะไม่มีการ รับบริจาคใดๆทั้งสิ้นนะคะและคนที่จะเข้ามาที่นี่ก็แค่ ไม่นำเนื้อสัตว์นะคะเข้ามารับประทานหรือของที่เป็นอบายมุขนะคะนี่ธรรมชาติที่สร้างนะคะ ธรรมชาติที่สร้างโดยน้ำมือมนุษย์นะคะส่วนหนึ่งก็มีอาไม้ร่มนะคะอาไม้ร่มจะเป็นผู้ออกแบบภูมิทัศน์นะคะเราไม่จำเป็นต้องไปจ้าง เขาเรียกอะไรนักปรับภูมิทัศน์มาเสียเงินมากมายหลายล้านนะคะเราใช้คนของเราเองนะคะทำ ทุ่งนาให้เป็นธรรมชาตินี่ค่ะชาวอโศกค่ะชาวอโศกโดยแท้นะคะ จะว่าไปก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของอุบลราชธานีหรือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของ ประเทศไทยอย่างหนึ่งก็ได้ใครจะเชื่อใช่ไหมคะ ว่าจะสามารถสร้างธรรมชาติ ที่สมจริง ได้งดงามขนาดนี้นะคะที่ราชธานีอโศกนะคะ ภูเขานี้เราเรียกว่าภูเฮานะคะก็เกิดจากการสร้างเช่นเดียวกันนะคะอย่างที่บอกนะคะที่นี่เป็นทุ่งนาเปล่าๆมาก่อนนะคะ กว่าจะกลายเป็นสวนน้ำอย่างนี้นี่มันมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอยู่ตลอดเวลานะคะ คนคิดถึงการขนย้ายหินแต่ละก้อนเข้ามาตกแต่งที่นี่นะคะ ว่ามันง่ายหรือเปล่านะคะคิดถึงค่าใช้จ่ายในน้ำที่จะต้องดูดขึ้นมานะคะจากลำน้ำมูลนะคะเพื่อนำมาให้เด็กๆได้มีความสุขกันนี่มันไม่ธรรมดานะคะหินแต่ละก้อนหนักกี่ตันคงไม่ต้องเดานะคะการก่อสร้างยังจะเป็นไปอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่ ใครที่มาอุบลราชธานีนะคะไม่เคยมา โอ้โห ราชธานีอโศกนี่ ในอนาคตนี่ต้องบอกว่าคุณมาไม่ถึงอุบลนะคะมาไม่ถึงจริงๆนะคะว่าคุณจะพบกับสิ่งมหัศจรรย์ แห่งนี้นะคะที่ราชธานีอโศกนะคะ สวนน้ำทั่วไปมีเงินก็ทำได้นะคะ แต่ที่นี่นะคะธรรมชาติที่นี่นี่ไม่ได้ใช้เป็นตัวเงินอย่างเดียวนะคุณต้องคิดว่าเราต้องใช้พลังกายพลังใจ นะคะพลังศรัทธามากมายขนาดไหนที่จะเนรมิตความงดงามเหล่านี้ให้เกิดขึ้นนะคะซึ่ง ไม่ธรรมดาค่ะไม่ธรรมดานะคะใครที่มาอุบลนะคะอย่างที่บอกไว้ถ้าคุณไม่เคยมาที่ราชธานีอโศกนี่ถือว่ามาไม่ถึงนะคะก็แค่เข้ามาโดยไม่เอาเนื้อสัตว์นะคะไม่มีเหล้ายาไม่มีการพนันเข้ามานะคะไม่มาดื่มเหล้าอะไรอย่างนี้ก็ ไม่ผิดกติกาค่ะเราไม่มีตู้รับบริจาคใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดูหินแต่ละก้อนซะก่อนแน่ เป็นไงล่ะสโตนเฮนจ์ก็สโตนเฮนจ์เธอมาเจอหินที่ ราชธานีอโศกสักหน่อยหนึ่ง ใครจะเจ๋งกว่ากันก็ให้รู้ไปนะคะง่ายไหมล่ะคะกับการวางผังนะคะในการจัดธรรมชาติให้งดงามเช่นนี้ภูเฮานะคะภูเฮานี่ก็สร้างด้วยน้ำมือมนุษย์นะคะ ก็ใช้เครื่องจักรแหละแต่ การออกแบบการสรรหาต้นไม้หรือการวางภูมิทัศน์นี่อาจารย์ไม้ล่มนะคะอาจารย์ไม้ล่มนี่มีส่วนอย่างมากนะคะในการทำงานชิ้นนี้ถวายพ่อท่านนะคะคุณคิดว่าถ้าคุณจ้างสถาปนิกหรือนักปรับภูมิทัศน์ ให้เข้ามาจัด ความงดงามนี่คุณว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่นี่แต่ที่นี่นะคะเราไม่มี ค่าออกแบบใดๆทั้งสิ้นนะคะต้นไม้คนก็บริจาคมา โอ้โห มีที่ไหนในประเทศนี้ที่ทำได้แบบนี้ไม่มีนะคะเพราะครูเปรียบ ตัวท่านเองเหมือนไก่ตัวพี่แล้วเราพวกเราก็กำลังท่านก็กำลังหาไก่ตัวน้องที่จะมา สืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไปนะคะพวกเราก็เป็นแล้วก็เราก็เป็นลูกเจี๊ยบนะคะ <laughs> ที่มาเดินตามรอยพ่อท่านนะคะ นี่นะคะนี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของภูเฮายังไม่เสร็จนะคะแล้วคุณคิดดูว่า เวลาที่มันเสร็จขึ้นมาเนี่ยนะสำเร็จเรียบร้อยนี่มันจะงดงามขนาดไหนนี่ เหมือนภูเขาจริงๆเลยนะคะการจัดแต่งภูมิทัศน์ต่างๆการปรับ นะคะ landscape แหมภาษาฝรั่งก็เรียกว่า landscape นี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะคะเนี่ย ฝากไว้นะคะใครที่มา อีสานแล้วยังไม่เคยมา ราชธานีอโศกมาเห็นความมหัศจรรย์ของหิน ที่นี่นี่ก็ถือว่ามาไม่ถึงนะคะมีธรรมะมี ความเป็นโลกุตระ ให้ได้มาสัมผัสนะคะไม่เหมือนที่ใดในประเทศนี้ค่ะความมหัศจรรย์มันยังไม่จบสิ้นค่ะมันยังจะดำรงอยู่ต่อไป เพราะท่านไม่เลิกสร้างแน่นอนนะคะนี่ใครไม่มานะ เกิดมาชาติหนึ่งเป็นคนไทยไม่มาที่นี่นี่เสียชาติค่ะ <laughs> วรนะคะเราจัดตลาดอริยะในอาคารบวรนะคะ ท้าทายนักยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะคะนี่ เคยเห็นไหมที่แบบนี้สร้างจากมือมนุษย์นะคะ ก็ให้ดูกันไว้นะคะเพื่อ ให้รู้ว่าเมืองไทยเรานี้ยังมีสิ่งที่คุณไม่รู้อีกมากมายนะคะแล้วก็ ฝากเอาไว้ว่า เมืองโลกุตลานี่อยู่ที่นี่นะคะ ราชธานีอโศกนะอำเภอเขาเรียกนะตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะพวกเราทุกท่านนะคะ